เบิ่งนี่ พี่น้อง ลูกปลาเข็ง ป๊าด หมาน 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 เอาตักเอา โอ้โห สวัสดีครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเอาปลาพี่น้อง ปลามันลงรี่ครับผม เบิ่งพุ้นน่ะ ฝนตกหนักเมื่อคืนนี่ มื้อเช้านี่ตกอย่างหนักเลย มา มา มาเบิ่งปลา เบิ่งฟังเสียงพี่น้อง ฟังเสียง เบิ่งพี่น้อง อู้ พาพี่น้องมาเบิ่งเด้อ พี่ ป๊าด
รอบนึงเหรอ
ฮะ
สองรอบแล้ว
แม่นเหรอ เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งเด้อ มื้อเช้าเอาไปรอบหนึ่งแล้ว บ่ได้ถ่ายไว้มื้อเช้าครับผม
สองรอบแล้ว
สองรอบแล้วเด้อ เบิ่งมันอะไรอยู่นี่
จ้างเลย สายยามกี้เนี่ยก็ปู
มีปลาหลดนำพี่น้อง ไป จัดการตะนา อุ้ย ปู เบิ่งปูนะ พี่น้อง เบิ่งปูนะ ป๊าด ปูน้อย ใส่ตำบักหุ่งแซ่บขนาด อุ้ย เบิ่งปูน้อยพุ้นนะ พี่น้อง ปลาดุกน้อย พี่ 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 หลายขนาด ป๊าด นี่ อุ้ย เต็มเลยพี่น้อง เฮ้ย ปลา อุ้ย กำลังไปหมกเลยนี่ ลูกปลาแต่ปลาเข็งเนาะ พี่น้องเบิ่ง ปลาเข็ง ปลาดุก โคตรโพพี่น้อง โอ้ย สะออนเด้ พุ้นน่ะ โอ้ พี่น้อง กะปูน้อยๆ นี่ กะปูน้อย ไปเป็นลูกปลาเข็งเนาะ เบิ่งนี่ พี่น้อง ลูกปลาเข็ง ป๊าด หมาน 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 เอาตักเอา โอ้โห เมื่อคืนฝนตกเนาะ ฝนตกแฮงพี่น้อง เอาตะนะ เบิ่งนี่ คืนฝนตกหนักพี่น้องเอ้ย ผู้ บรรยากาศดีขนาดบ้านเฮา ไปขึ้นมา อุ้ย หลงหลายขนาดเนาะ
มื้อเช้าหลายกว่านี้
อ๋อ คือตัวเมียเนาะ
เออ
ปลาขาว แบบนี้กำลังหมกเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งอีกกะปูมันไต่ออก อีกปูไต่ออก ปูน้อย อื้อหือ หลายครับพี่น้องเบิ่ง ปลาดุกน้อย มีปลาดุกน้อยพี่น้องครับ ปลาดุกน้อย ลูกปลาเข็ง โอ้ย ฝนมา ปีก่อนบ่มีแบบนี้เด้อพี่น้อง ปีก่อนน้ำมันบ่มี น้ำมันแล้งเนาะ ปีนี้น้ำดีพี่น้องครับ เอาพี่น้อง เอาเมนูหยังดีมื้อนี้ เมนูหยังดี น้ำกำลังดีเลย ฝนตกเพิ่งหยุด เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าที่นครพนมนะครับผม มาเบิ่งรี่เฮา ไปไปเลย เอาเมนูหยังดีครับผม ต้องหมกเนาะเมนูนี่นะพี่น้องหมกหมก ลูกปลาเข็ง ลูกปลาเข็งหน่อยครับผมนี่ลูกปลาเข็ง บักหลายเติบบ่แม่นหน่อยๆเด้อพี่น้อง ปลาหน่อยมันลง เอาพี่น้องคอมเมนต์มาเด้อผู้ใดอยากกินเมนูหยังนี่ หมกคือที่ได้การอยู่หมกใบตองหอมๆ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม เออพี่น้องน้ำดี มื้อนี้กวาดเบิ่ง น้ำดีปีนี้
ที่เหลือยากก็เอามาลงขนาดเราเห็นแต่ลูกป่า
พี่น้องหอยหอยก็มีพี่นี่ ป๊าด สุดยอดเลยพี่น้อง